สวัสดีครับ ผมจุแจ๊ะน้องใจหญิงเหียน ผมสิพาไปเบิ่งในแต่ละมื้อว่าหญิงเหียนเฮ็ดอิหยังแหน่ไปกันเลยครับ
หญิงเหี่ยนตื่นได้แล้วแม่ใช้ไปเก็บกฐิน
A few moments later.
โอ้ย ขอทานตั่วหั้น จอดจอด
โอ้หญิงเหียนคือใจดีแท้
แน่นอน ไป เลยบีมปิด
พอให้เงินขอทานเสร็จ หญิงเหี่ยนก็ไปเก็บกฐินต่อ
หญิงเหียนเจอกฐินแล้ว
ไปจูแจ๊ะไปเก็บกระถินกัน จูแจ๊ะเก็บที่ล่ะ ไปเมื่อเฮือน
ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย
จูแจ๊ะจูแจ๊ะเสียงมันคนจมน้ำเลย
ไปดูกันปะ
ไปจูแจ๊ะ คนจมน้ำจูแจ๊ะ จูแจ๊ะคนจมน้ำให้จังไหนดี
เหี้ยเอาสินะ
เตรียมสตาร์ทเตรียมสตาร์ท ช่วยกูแน่ช่วยกูแน่ ไม่ออกไม่ออกไม่ออก ไป
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ไป
ไปขึ้นแล้วขึ้นแล้วรีบปีนเลย
จูแจ๊กลับบ้าน กลับบ้านแล้วจูแจ๊
เฮ็ดดีดีนะเจ๊าะแจ๊ะ
โอเค จบแล้วครับชีวิตหญิงเหียน ถึงมันจะเป็นคนเซ่อๆซ่าๆแต่มันก็จิตใจดี จำตอนที่มันซอยคนตกน้ำแล้วให้เงินขอทานได้บ่ครับ นั่นล่ะครับ